สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อยู่กับเรา สาม คนผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแรกทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับก็วันจันทร์แบบนี้นะครับมาติดตามประเด็นร้อนครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็รวมไปถึงรอบชิงชนะเลิศของศึก
อืม
เอฟ เอ คัพด้วย
อืม
ต้องบอกว่าเป็นยกแรก
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวยกที่สองเนี่ยจะเจอกันในลีกอีกมีความสำคัญด้วยนะครับนั่นก็คือต้องลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโร
ใช่กลางสัปดาห์นี้ ครับ
อืม
ปนะอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับระหว่างเลสเตอร์กับเชลซีวันนี้เราเก็บบทสรุปกันมาให้ครบถ้วนเลยนะครับรวมไปถึงประตูนะสุดเขาเรียกว่าอะไรสุดพิสดารนะของอลิซงเบเกอร์ด้วย
ครับ ใช่ปกติเซฟอยู่ในกรอบแต่รอบนี้เซฟชีวิตด้วยการขึ้นไปโหม่งอืม
อืม อาก็ยังทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในเส้นทางของการลุ้น
อ่า
top four ด้วย
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับนี่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้นะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับเดี๋ยวนี้ให้โค้ชแอ๊กรับหน้าที่นะใน
ใช่ ครับ
อืม
การดื่มนี่เพิ่มความสดชื่นก่อนเข้ารายการ
ขอแบบดื่มเสร็จ
หืม
ครางเป็นเสียงอาลิซง
โอ้โหโจทย์โจทย์ยากซะด้วยอะแต่ไม่เป็นไรครับน้ำดื่มช้างผมว่าพอดื่มเข้าไปแล้วทำอะไรก็ได้
อ่
ครับผม
สดชื่นแน่นอน
า
อือหือ
นี่
อะไรสอง
สุดยอด
อะไรวะเนี่ย
นี่มันต้องอย่างนี้โค้ชแอ๊กนี่
นะครับอ่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงประเด็นไปนะครับแต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยเราขอไปที่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลถ้วยอันเก่าแก่ที่สุดของอังกฤษอย่างศึก
อืม
เอฟ เอ คัพกันก่อน
มีถังไหม
ทำไมครับ
เอามาซับน้ำตาผมหน่อย
โอ้โหน้ำตาไหลเยอะนะครับ
เอามารองน้ำตาผมหน่อย
อืม
ขออนุญาตเริ่มที่ฝั่งของผู้ชนะ
ครับ
อย่างเลสเตอร์ซิตี้ก่อนก็ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์สมัยแรก
อืม
ในการก่อตั้งสโมสรมาเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปี
อืม
นี่คือแชมป์ เอฟ เอ คัพสมัยแรกของพวกเขาเลสเตอร์กับเชลซีเจอกันนะครับอย่างที่บอกไปสองนัดติดต่อกันเลยเริ่มจากนัดแรกคือรอบชิงชนะเลิศของศึก เอฟ เอ คัพแล้วเดี๋ยวในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอีกนะครับปรากฏว่าเลสเตอร์ครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะเชลซีไปได้แบบพลิกความคาดหมาย
อืม
ครับ
มาได้ประตูชัยนะครับจากเตเลมันส์นะโหลูกยิงไกลสุดเฉียบลูกนี้นะครับแล้วก็แถมในระหว่างเกมครับรอดจากการโดนตีเสมอในช่วงทดเวลาอย่างหวุดหวิดเลยเพราะว่าเบนชิเวลเนี่ยส่งบอลตุงตาข่ายไปได้แล้วแ
อือหือ
อืม
ต่ผู้ตัดสินนะครับมีการเช็ค วี เอ อาร์ ให้เป็นลูกล้ำหน้า
ครับ
จริงๆมีลูกยิงไกลด้วยแต่ว่าทางชไมเคิลนี่เซฟเอาไว้ได้
ไมเคิลเซฟลูกยิงเมสันเมาท์แล้วก็ลูกโหม่งของเบนชิเวล
โอ้โหสวยมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะของเลสเตอร์ซิตี้ไป สกายสปอร์ตครับสื่อของอังกฤษเนี่ยเขาออกมาเขียนชื่นชมเลยเขาบอกว่าการคว้าแชมป์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง step สำคัญของเลสเตอร์แล้วก็ตัวของเบรนแดน โรเจอร์กุนซือของพวกเขาเองด้วย
อืม
ตอนนี้ภารกิจของเลสเตอร์นะครับนอกจากแชมป์นี้จะสร้างประวัติศาสตร์แล้วในลีกเนี่ยเขาเหลืออีกสองนัดเจอกับสเปอร์แล้วก็เจอเออเจอกับเชลซีแล้วก็เจอกับสเปอร์ต้องพยายามจบ top four ให้ได้ถ้าอยากจะจบซีซั่นนี้แบบ perfect
อืม
ให้มันสวยงามที่สุด
อืม คือจริงๆแค่ได้แชมป์แรก เอฟเอคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรมันมันก็เหมือนหอมหวานแล้วนะแต่มันเหมือนกับพวกเขาก็หวังเหมือนกันว่าอาจจะหอมหวานได้มากกว่านี้
ใช่
ครับ
คุณต้องไป ยู ซี แอล ให้ได้ด้วย
เออ
เออคือก่อนหน้านี้อย่างที่เราเคยคุยกันว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้คิดว่าเลสเตอร์จะหลุด top four เพราะว่าแต้มของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะลอยตัวพอสมควรแต่ว่าพอผ่านมามีช่วงหลังๆเนี่ยมีสะดุด
ใช่
นะมีฟอร์มแผ่วมีแพ้ทำแต้มหล่นไปบ้างทำให้ตอนนี้ยังต้องลุ้นเผลอๆอาจจะต้องถึงนัดสุดท้ายเลย
แต่จริงๆถึงแม้ผมจะเชียร์เชลซีและผมผิดหวังที่ทีมแพ้ แต่ผมว่าเลสเตอร์เขามีมุมที่เหมาะสมจริงๆ
อืม
นะครับ โดยเฉพาะผมว่าเรื่องของการเล่นแบบมีสมาธิ
อืม
คือภาพรวมเชลซีครองบอลได้เยอะกว่า แต่เราต้องให้เครดิตทางเลสเตอร์เหมือนกันที่เขาเล่นแบบมีสมาธิแล้วก็เกมรับแทบไม่มีข้อผิดพลาดเลย
เป็นระเบียบวินัยมากนะ
ถูกต้องครับ แล้วพอเชลซีพลาดจากลูกออกบอลของรีซเจมส์เขาตัดได้ แล้วก็เป็นตีเลมันยิงคมเข้าไป ผมว่าฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละครับ บางทีก่อนแข่งคนอาจจะมองว่าเชลซีเป็นต่อนิดๆ แต่พอแข่งจริงอ่ะเมื่อเลสเตอร์เขาเล่นได้แบบรัดกุมมีระเบียบวินัยและเขามีโอกาสและเขาทำได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเลสเตอร์เขามีมุมสมควรเหมือนกัน
แล้ว
อืม
มันเป็นวันที่มันครบนะผมความรู้สึกผมนะหนึ่งคือประตูของเตเลมันอ่ะมันเขาเรียกว่ายิงแบบผีจับยัดก็ว่าได้
ใช่ครับ
อืม
แบบยิงดีมาก
ยิงดี
ซึ่งลูกยิงแบบนี้มันเหมือน มันเกิดมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆสองผู้รักษาประตูเซฟ
โห
เซฟแบบ top form มากๆปกติอะชไมเคิลเป็นคนที่เซฟเยอะอยู่แล้วแต่วันนี้ผมว่า
ใช่
top form แบบว่าถูกจังหวะ
คือลูกยิงของเมสันเมาส์อ่ะ ผู้เล่นที่บังอยู่อ่ะเต็มไปหมดเลยนะบังหน้าเต็มไปหมดเลยแล้ว
โอ้โห
จริง
เมสันเมาส์วางเท้ายิงแรงยิงยิงดีด้วย
คือ อย่างลูกโหม่งเบนชิเวลอ่ะผมยังว่าเซฟได้ไม่แปลก
เออ
แต่ลูกเมาส์เนี่ยโอ้โหมันต้องมัน
ใช่
สุดครับ
ต้องเข้าครับลูกนั้นต้องเข้าครับ
สุดจริงๆแล้วคือแบบกระโดดปัดเซฟออกไปได้
อืมเรียกได้ว่าเห็นเห็นแบบว่าเห็นเงาของคุณพ่อเขาเหมือนกันว่าเฮ้ย
อืม
ใช
เซฟแบบไม่ได้แพ้คุณพ่อเขาอะเออ
่ นะครับทุกอย่างมันเข้าทางหมดก็เลยกลายเป็นชัยชนะของเลสเตอร์ไป
อ่ะยินดีด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ส่วนในมุมของเชลซีครับสื่อเล่นประเด็นเรื่องต้องเรียกสติกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับในการเจอกับเลสเตอร์
อืม
นัดหน้านะครับเกมลีกกลางสัปดาห์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงเคสที่อาจจะแย่สุดของเชลซี
อืม
อืม
นะครับเชลซีสะดุดต่อเนื่องนะครับไปพลาดท่าแพ้อาร์เซนอลคาบ้านมาศูนย์ต่อหนึ่งแล้วก็นัดนี้เจอกับเลสเตอร์ต้องยอมรับว่าเล่นหลุดฟอร์มเหมือนกันครับไม่ได้ตามมาตรฐานที่เคยทำเอาไว้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นโจทย์ที่โทมัสทูเคิลแล้วก็ลูกทีมต้องแก้ไขให้ได้ครับเชลซีสามนัดหลังจากนี้เหมือนนัดชิงชนะเลิศทุกนัดเลยนะครับก็คือเจอกับเลสเตอร์แล้วก็นัดสุดท้ายของซีซั่นเจอกับแอสตันวิลล่า
อืม
ถ้าอยากไปเล่น ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้าแบบไม่ต้องไปหวังเรื่องนัดชิง ยู ซี แอล เนี่ยก็ต้องชนะรวดให้ได้ ส่วนถ้าเกิดทำแล้วมันทำไม่ได้เกิดหลุดในลีกขึ้นมาก็ต้องไปโฟกัสที่นัดชิง
อืม
ยู ซี แอล ซึ่งถ้าเป็นแชมป์ได้จะได้สิทธิ์กลับไปเล่นในฐานะแชมป์เก่า แต่แน่นอนครับซิตี้เขาไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้ว
อืม
อืม
ฟุตบอลมันสามหน้าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับเป็นช่วงชี้ขาดของเชลซีแล้วนะครับว่า จะจบซีซั่นยังไง ตอนนี้มีโอกาสเกิดขึ้น
อืม
สามทาง
อ่า
นะครับถ้าทางที่มันดีสุดก่อนก็คือจบ top four ได้
อ่า
แล้วก็เป็นแชมป์ ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
ถูกไหมครับ แล้วก็ทางต่อมาก็คือ
กลาง
อาจจะจบ top four แต่ไม่ได้แชมป์ ยู ซี แอล
ๆอ่า
หรือไม่จบ top four แต่ไปได้แชมป์ ยู ซี แอล
อ่า
แล้วก็อีกเคสหนึ่งคืออันที่ร้ายแรงสุดคือ top four ก็หลุด ยู ซีแอล
อืม
ก็ไม่ได้
โอ้โห
ซึ่งถ้ามันเกิดเคสอันหลังมาเนี่ยเท่ากับว่าปีหน้าเชลซีจะไม่ได้เล่น ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
อืม
ซึ่งนี่แหละคือ สาม นัดที่ทุกนัดเหมือนกับนัดชิงชนะเลิศที่ทูเคิลต้องเรียกสตินักเตะกลับมาให้ได้
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆก่อนจะแพ้อาร์เซนอลคาบ้าน
อืม
ยังเล่นกันดีอยู่เลย
ชนะแมนซิตี้ด้วย
อืม
ชนะแมนซิตี้ชนะเรอัลมาดริดได้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์สำคัญนะครับที่ทูเคิลต้องรวมสปิริตทีมกลับมาให้เร็ว
โอ้โห
เดินมาถึงทางสามแพร่งแล้วเชลซี
คือแล้วมันสนุกนะมันสนุกตรงที่ว่าอ่ะเชลซีอ่ะเหมือนนัดชิงชนะเลิศทุกนัดแล้วผมว่าเลสเตอร์ก็รู้สึกแบบนั้น
อืม
แล้วก็ลิเวอร์พูลก็รู้สึกแบบนั้นมันเหมือนกับว่าสามทีมเนี้ยสู้จน เลือดหยดสุดท้ายอารมณ์แบบนั้นเลยจนถึงนัดสุดท้ายทั้งสามทีมเลยอ่ะ
ถูก คืออย่างที่เรารู้กันว่าโควต้า ยู ซี แอล มันไม่ได้มีความหมายแค่เรื่องของการได้ไปเตะตัวใหญ่แต่ในสถานการณ์โควิดเนี่ยการที่คุณจบอันดับสี่กับการที่คุณจบอันดับห้า
ใช่ฮะ อืม ต่างกันเยอะพอสมควร
ต่างกันเยอะครับเรื่องของเงินรางวัลเรื่องของเงินลิขสิทธิ์ต่างๆที่คุณจะได้รับใน
อืม
ครับ
ช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องพยายามกอบโกยเอาไว้ให้ได้มากที่สุดแล้วผมว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการเสริมทัพด้วย
อ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับการที่คุณจะไปดึงนักเตะชื่อดังมาอย่างแรกเลยที่คุณต้องทำคือคุณต้องได้โควต้าก่อน
ถูกต้องครับอ่ะทีนี้เรื่องของใน เอฟ เอ คัพจบไปแล้วในพรีเมียร์ลีกก็มีเตะเหมือนกันนัดที่สามสิบหกนะครับประเด็นที่เป็น
อืม
Talk of the Town สำหรับพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นคู่ลิเวอร์พูลนะครับที่เจอกับเวสต์บรอมซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ ลิเวอร์พูลจะเอาอย่างอื่นไม่ได้เลยคือต้องสามแต้มถ้าอยากที่จะติด top four นะครับต้องลุ้นสามแต้มแล้วก็ไปลุ้นต่ออีกสองนัด
อืม
นะครับซึ่งเวสต์บรอมของบิ๊กแซมเนี่ยถ้าว่ากันตามหลัก เป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมาของลิเวอร์พูลนะเจอ
ครับ
อืม
ทีไรชอบสะดุดทำให้ลิเวอร์พูลสะดุดได้
อืม
ซึ่งโหมาวันนี้นะครับลิเวอร์พูลก็เจอกับปัญหาเหมือนกันไม่ใช่ว่าง่ายนะเจอฟุตบอล direct เจอฟุตบอลที่บิ๊กแซมเขาพูดไปแล้วว่าเขารู้วิธีการว่าจะทำไงให้ลิเวอร์พูลเจอปัญหา
อืม
อืม
ทำได้จริงๆแล้วลิเวอร์พูลเองนอกจากเจอปัญหาด้วยส่วนหนึ่งตัวเองก็มีปัญหาด้วยตัวเองคือ จบสกอร์ได้ไม่ค่อยเฉียบคมสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ย โอ้โหเสมอหนึ่งเสมอหนึ่งหนึ่งอยู่ตั้งนานแล้วเกือบที่จะจบเกมด้วยเสมอหนึ่งหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ว่านาทีที่เก้าสิบบวกสี่
อืม
แล้วก็เลยมาอีกประมาณสักสิบห้าวินาทีเนี่ยได้ได้ลูกเตะมุม
คือเป็นช็อตเพย์สุดท้ายของเกม
ใช่ผู้ตัดสินให้ให้เล่นไปให้ลูก play นั้นเป็น play สุดท้ายเกินมาสิบห้าวิแล้ว
เออ
เตะขึ้นมาแล้วเทรนต์อาร์โนลด์เปิดเตะมุมแล้วเป็นอาริซงที่โอ้โหลูกนี้ ไม่ไม่มีใครคิดอะว่ามันจะต้องมามาจบด้วยการที่เป็นอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมาโขกประตูชัยแบบนี้เป็นคนแรกของประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลด้วยที่โหม่งอย่างเกมเป็นทางการได้
คือปกติเขาเป็นคนรูปร่างสูงอยู่แล้ว
ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
เออรูปร่างสูงใหญ่แล้วผมว่าจากการที่เขาออกมาแบบเนี้ย
อืม
คือผู้รักษาประตูอะเรื่องของทักษะลูกกลางอากาศผมว่าเขาต้องดีอยู่แล้วนะเพราะว่าอ่ะอาการทรงการเซฟรวมถึงการเขาเรียกว่าสปริงข้อเท้า
อืม อ่ะ
การการกะจังหวะบอลโด่ง
การอ่านไงเพราะว่าปกติเขาก็ต้องขึ้นไปเซฟตัวโหม่ง
อ่า ใช่ ถูกต้อง แล้วจังหวะเนี้ยผมว่าถ้าเราไปดูเนี่ยเขาเทคตัวได้เหนือกว่าคนอื่นเลยอ่ะ
แล้วมันหม่งยากเพราะโอเคถึงแม้จะกะบอลกลางอากาศเป็นแต่เขาฝึกซ้อมเขาคุ้นเคยกับการใช้
สะบัดหัว
ใช้มือ
มือมาตลอด นี่แม่งหม่งคมกว่ากองหน้าอีก
ผมว่าลูกเนี้ยอ่ะสมมติให้เปิดเข้าหัวไปไหมอีก สามสี่ ลูกมันก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าอย่างนี้ทุกลูกอาจจะโด่งข้ามคานไปไหนก็ไม่รู้หลุดกรอบไปเลยอันนี้คือมันเป๊ะมัน
ใช่
รูปรูปทรงเนี่ยทรงพี่หมี
เป๊ะ
เออ
แต่ท่าหม่งเนี่ยทรงแมวเอี้ยว
เออ แบบเต็มหัวเลยนะครับกลายเป็นประตูชัย
<laughs> เออ นะ ดังนั้นลูกนี้สำคัญและตอนนี้อ่ะสรุปสถานการณ์คือลิเวอร์พูลลุ้นสองนัดสุดท้ายครับ
อืม
เดี๋ยวจะเจอ อ่าลิเวอร์พูลจะเจอกับเบอร์ลี่ในวันพุธนี้แล้วก็เกมนัดสุดท้ายเล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซก็อยู่ที่ว่า เอายังไงจะเก็บสามแต้มได้รวดทั้งสองนัดเป็นหกแต้มเต็มไหมถ้าทำได้ก็จะได้ไปเล่นศึกแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันก็สถานการณ์ก็คล้ายๆกับ เลสเตอร์กับเชลซีเหมือนกันที่ว่าก็ต้องพยายามชนะทุกนัดที่เหลือให้ได้
อยู่ในชะตาตัวเองอะ
คือถ้าถ้าให้วิเคราะห์ตอนนี้นะครับตารางคะแนนเลสเตอร์เชลซีอาจจะยังนำลิเวอร์พูลอยู่ก็จริงแต่ถ้านับความยาก
อืม
ผมว่า เลสเตอร์กับเชลซียากกว่าลิเวอร์พูลนะ
อืม
อืม
คือผมว่าลิเวอร์พูลถ้าผ่านเบิร์นลี่ได้ ผมว่าเขาได้ไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
แต่ ไม่ง่ายเบิร์นลี่นัดล่าสุดอาจจะแพ้เละเทะมาแต่เรารู้กันดีครับว่าเบิร์นลี่เป็นทีมที่แบบชอบชอบเล่นหนักเล่นใส่เต็มที่เวลาเจอกับทีมใหญ่ๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ง่ายส่วนเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซผมว่าไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าเล่นที่แอนฟิลด์แล้วมีแฟนบอล
จริง
หนึ่งหมื่น คนในสนามพวกเรารู้อยู่แล้วว่า
อืม
เสียงของแฟนบอลลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์อ่ะมันเป็น buff ที่ช่วยเหลือทีมได้มากมายขนาดไหนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะเบิร์นลี่ได้ผมว่าการันตี
อืม อืม
ผมว่าได้ไปแน่
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะหลุด
อยู่ที่ว่าจะเป็นเชลซีหรือเลสเตอร์
แต่อย่างที่ปีเตอร์โบ๊ทบอกว่าอ่ะเลสเตอร์เจอกับเชลซีงานยากอยู่แล้วเจอกันเองแต่ลิเวอร์พูลเจอเบอร์ลี่ผมก็มองเหมือนโบ๊ทเลยว่างานไม่
อืม
ไม่ไม่ง่ายเพราะว่าอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลแพ้เบอร์ลี่ในแอนฟิลด์มาก่อนแล้วนัดแรก
อืม
ดังนั้นการเจอกับเบอร์ลี่มันเหมือนเป็นทีมสไตล์ที่ลิเวอร์พูลปีนี้ไม่ชอบอ่ะ
บอล direct เล่นหนัก
เออเนี่ยอย่างเจอกับเวสต์บรอมเนี่ยก็เกือบเห็นไหม
อืม
อ่ะดังนั้นต้องสู้กันอย่างเต็มที่ครับ
ๆส่วน ส่วนเชลซีนัดสุดท้ายเจอวิลล่า
อืม
ไปเยือนไม่ง่าย
อืม
อืม
นะครับแล้วเลสเตอร์เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์ก็ไม่ง่ายเหมือนกันผมถึงบอกว่าตารางคะแนนลิเวอร์พูลอาจจะยังดูเป็นรอง
โอ้โห
แต่โปรแกรม
แต่ถ้า ถ้าให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะผมว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ลิเวอร์พูลดูสูงกว่าทีมอื่นเลย
อืม อ่ะมันแน่ๆครับอีกสองนัดที่เหลือ
อืม
อืม
กลางสัปดาห์นี้กับสุดสัปดาห์มาดูกันต่อ
อ่ะลุ้นกันนะครับส่วนฝั่งของแมนซิตี้นะข้ามฟากมาดูทีมที่
อืม
การันตีการเป็นแชมป์ฉลองกันไป เรียบร้อยนะครับก็มี guard of honour หรือว่าตั้งแถวปรบมือ
อืม
นะแถวเกียรติยศนี่แหละนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักเตะของแมนซิตี้จริงๆถ้าดูจากการจัดทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเกมนี้ก็มีการ rotation
ครับ
อยู่พอสมควรเลยนะครับจะเห็นในภาพอย่างพวกเอริกกาเซียแล้วก็ผู้รักษาประตูของเขา นะเอ่อที่โอ้โหสิบปีแล้วมั้งกว่าจะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกใช่คาซันเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์เองเลยเขาคิดว่าเขาบอกเลยว่าตัวเองไม่คิดเลยว่าจะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกแล้ว
คาสัน
เออ
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์เหมือนกันนะแมนซิตี้เนี่ยเล่นแบบไม่มีความกดดันนะครับแล้วก็ยังคงทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแลกหมัดกับนิวคาสเซิลแบบสนุกเลยสุดท้ายชนะไปได้สี่ประตูต่อสามนะครับเกมนี้เฟรันตอเรสครับทำแฮตทริกได้ด้วยนะหลังจบเกมเนี่ยก็เริ่มมีคนพูดถึงแล้วว่าเฮ้ย
อืม
ดูจากบทสัมภาษณ์ของเป๊ปเนี่ยหรือจะมาแปลกๆอีกแล้ว การจะเอาปีกอย่างเฟร์รานตอเรสเนี่ยจับไปเล่นเป็นกองหน้าหรือเปล่า
อืม
อืม
นะครับสถิติของเฟร์รานตอเรสในเกมนี้นะครับโอกาสยิงห้าครั้งมากที่สุดในสนามสามลูกตรงกรอบครับแล้วเป็นประตูทั้งหมดทำให้ยอดรวมครับตอนนี้ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้วเจ็ดประตูและก็ลูกที่เขายิงได้เนี่ยได้รับเสียงชื่นชมนะโอ้โหยิงคมกริบเลย
แต่ละลูกนี่อืมเซนส์ดี
อืม
นะครับจนตอนนี้เนี่ยสื่อก็อย่างที่พูดไปว่าเฮ้ยหรืออยู่ในมือเป๊ปเขาจะปั้นให้เป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าหลังจบเกมเนี่ยเป๊ปตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องของตอเรสนะครับและก็เรื่องของการซื้อกองหน้าคนใหม่ เป๊ปบอกว่าตอเรสเนี่ยเล่นเป็นหมายเลขเก้าได้นะเราเนี่ยมีการใช้เขาอยู่บ่อยๆแล้วเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเป็นคนที่เล่นเป็นปีกได้แต่ผมก็คิดว่าเขาเนี่ยควรจะคิดถึงเรื่องของการเล่นเป็นกองหน้าเอาไว้เหมือนกันเขาเนี่ยมีเซนส์ในการทำประตูผมไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะมีการซื้อกองหน้าเข้ามาเพิ่มหรือไม่ ก็เป็นไปได้
เออทิ้งปมไว้เหมือนกัน
อืม อืม
อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ
คือคือถ้ามองตามตามหลักอ่ะผมว่าถ้าไม่ซื้อมันก็อาจจะดูเสี่ยง
อ่า
คือถ้าคุณเสียกุลแล้วคุณมันก็ต้องมันก็ถ้าคุณจะเสี่ยงว่าเฟรันตอเรสจะขึ้นมาเป็น
ไม่ซื้อเลยอ่ะ
เป็นตัวตัวแทน
ตัวแทน
number nine เนี่ยมันก็จะลุ้นเสี่ยงอยู่
อืม
อืม
คิดว่าไง
อืมจากที่ดูฟอร์มเฟรันตอเรสมาคือถ้าถ้าถ้าไม่ได้นับแค่เกมนี้เกมเดียวอะดูแบบองค์รวมทั้งซีซั่นน่ะผมก็ยังรู้สึกว่าควรซื้อนะเพราะเฟรันตอเรสอาจจะได้เป็นกองหน้าได้แต่เรายังมองเห็นเขาเป็นปีกมากกว่ากองหน้า
อืม
ถ้าว่ากันถึงตามตำแหน่งเนี่ยคือถ้าเกิดมองถึงคนเอามายืนตรงกลางแบบชัดๆเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเดอบรอยทำได้ดีกว่ากับการเป็น false nine หรือแม้กระทั่งราฮีมสเตอร์ลิงที่ปีนี้อาจจะฟอร์มตกไปแต่มันก็มีบางช่วงที่สเตอร์ลิงก็เคยยืนเป็น
อืม
false nine เหมือนกัน
แล้วก็อีกหลายๆคนที่ปีนี้สลับกันไปยืน false nine ก็บ่อยนะ
ใช่ ซึ่งซึ่งผมยังรู้สึกว่าถ้าเอาให้เลือกเป็น
อืม
false nine ผมยังมองว่าเควินเดอบรอยดูดูทรงประสิทธิภาพกับตำแหน่งเนี้ย
อืม
แต่ถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมขึ้นชื่อว่าเป๊ปทุกอย่างคาดเดาไม่ได้ครับ
และดีไม่ดีเป๊ปอาจจะเห็นอะไรบางอย่างก็ได้อาจจะปั้นให้เฟรันตอเรสกลายเป็นกองหน้าเลยก็ได้แต่แค่
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันเสี่ยงแต่ก็ไม่แน่ไง
อืม
ใช่ใช่ก็ไม่แน่นะครับ
ถูกไหม อืม
มาปิดท้ายกันที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับโอ้โหชนะวูฟสองต่อศูนย์นะครับแล้วก็จ่อการันตีโควต้ายูโรปาลีกขณะที่เดลี่อัลลี่ครับถูกพูดถึงว่าแอบมีลุ้นเล็กๆที่จะได้ไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
นะครับสเปอร์ชนะวูฟครับ สองศูนย์ ครับหลังจากที่เกมนัดที่แล้วแพ้ลีดส์แบบช็อกเลยทำให้โหพอชนะวูฟมาได้เนี่ยพวกเขายังมีความหวังเล็กๆใน ยู ซี แอล ถ้าชนะรวดสองเกมและทีมอื่นสะดุดหมด
อืม
แต่ถ้าเกิดเอาแบบความเป็นจริงเอาง่ายหน่อยเนี่ยก็คือยูโรปาลีกขอแค่สามแต้มก็น่าจะการันตีพื้นที่ยูโรปาแล้วนะครับสองนัดสุดท้ายเจอวิลล่าแล้วก็เจอกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่บอกไปครับเดเล่อัลลี่นะครับว่าที่ลูกเขยเป๊ปกวาดิโอล่าเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ
อืม
<laughs>
เล่นเล่นของสูง
ว่าไปไปไป ไปมีภาพกอดกับลูกสาวของเป๊ปจูบ
อ่า
ไม่ว่าจะสูง
กันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ตั้งแต่ไรอันเมสันมาเป็นกุนซือแทนโชเซ่มูรินโญ่ครับเหมือนเดเล่อัลลี่จะกลับมาทำผลงานน่าประทับใจแม้จะยังยิงหรือว่าแอสซิสต์ไม่ได้แต่ว่ามีส่วนร่วมนะครับกับทีมแล้วก็สู้แบบสุดหัวใจเพื่อทำยังไงก็ได้ให้แกเรตเซาเกตเห็นนะครับเพื่อจะมีลุ้นเล็กๆว่าจะติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับผม
อืม คือตำแหน่งของอัลลี่เรามาดูจากตัวเลือกในทีมชาติอังกฤษอะผมว่ามีเยอะมากเลยนะ
ใช่
ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งคนที่เล่นเป็น playmaker เล่นเป็นหน้าต่ำหรือว่าโยกไปเล่นเป็นปีกได้เยอะมากเลย
อืม
นักเตะที่เป็น type แบบนี้เนี่ย ก็เดาใจเซาเกตไม่ถูกเหมือนกัน
คือมันมีทั้งฟิลโฟเดน
อืม
เมสันเมาส์แจ็คกรีลิชเจมส์แมดดิสัน
แจ็คกี้ลีช โอ้เต็มไปหมดเลยครับ
อืม
เยอะครับ
เพียบไปหมดแต่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนเพราะว่าอีกสองเกมที่เหลือเผลอๆก็อาจจะมีส่วนในการตัดสินใจเหมือนกัน
อืม ก็อาจจะมีส่วนเล็กๆแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบเครดิตแล้ว ผมว่าเซาเกตก็อาจจะต้องเลือกว่าใครที่เขายืนระยะมานานมากกว่าคือ
ใช่
อืม
คือจริงๆอัลลี่เขาก็ ถามว่าเสียเปรียบไงตอนที่ก่อนหน้านี้เขาโดน drop มาตลอดตอนยุคมูรินโญ่เขาเพิ่งไม่ได้รับโอกาสตอนนี้อาจจะช้าไปแต่อย่างน้อยๆสกายเขาเขียนชมไว้อย่างนึงก็คือ
อืม
เราก็เหมือนกับเขาเป็นสื่ออังกฤษด้วยเขาก็เหมือนรู้สึกดีที่ นักเตะอย่างเดเล่อัลลี่เนี่ยได้มาเล่นบอลสักทีคือก่อนหน้านี้นั่งโอ้โห
อืม เป็นสำรองมี
เออกว่าจะได้ลงทีนานมาก
ปัญหามีประวัติมีอะไรไม่ดี
ใช่ แล้วเนี่ยนัดล่าสุดยิงชนเสาไปลูกหนึ่งเกือบทำประตูได้นะ
แล้ว
อืม
ด้วยอายุของเดเล่อัลลี่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เยอะเกินไปใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้อายุของเขาก็คือ ยี่สิบห้าปีเองนะ
อื
ผมว่าถ้าเขาจะกลับเข้าสู่ความเป็นมืออาชีพเส้นทางที่ควรจะเป็นผมว่าไม่สายเกินไปครับเขาอายุเพิ่ง
ม อืม
ยี่สิบห้า แล้วผมมองว่าต่อให้ถ้าเกิด
อืม
ไม่มีชื่อในยูโรคุณยังมีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รออยู่
ใช่
อืม
อีกแค่ปีกว่าๆเองบอลโลกมาแล้วอ่ะ
คือคือ
อืม
ถูกไหม
คือคลาสบอลเขายังดีอยู่นะ
ยัง
ใช่
คือ
ดีอยู่
คือไอ้ลูกก่อนที่เขาจะยิงชนเสาอ่ะผมผมดูจังหวะนั้นทันพอดีเลย ไอ้ก็ไอ้จังหวะแรกที่เขาดึงจังหวะแล้วรอแฮร์รี่เคนสอดอ่ะแล้วแทงอ่ะแทงลอด
อืม
อ่าลอดขาแนวรับของคู่คู่ต่อสู้อ่ะเฮ้ยเซนส์บอลเขายังเขายังเป็นนักเตะที่ชั้นยอดอยู่เพียงแค่ว่าเขาล้างสนามไปนาน
ยังดี ใช่
อืม
อืม
ตรงนี้ให้เวลาเขาแล้วผมว่าปีหน้า ต้องดูว่าใครจะมาเป็นกุนซือแล้วเขาจะสามารถปั้นเดเล่อัลลี่ได้แบบ
อืม
ผลงานดีออกมาได้ไหมผมว่าเขายังเป็นนักเตะที่ดีอยู่
ครับ ใช่ใช่
ถ้ารักษาฟอร์มได้แบบนี้อีกหน่อยเดี๋ยวได้ย้ายละ เออย้ายเข้าบ้านเป๊ป
อ๋อ
ไม่ได้เป๊ปเป๊ปดึงมาเข้าบ้านนี้ได้ไหมมาจะได้เห็นไม่ไกลหูไกลตาหน่อย
เออเออ
แล้วเดี๋ยวเป๊ปแบบเอ้ยไอ้ลูกเขย
อ่า
นัดหน้าสเปอร์เล่นแผนไหน ส่วนลูกเขยก็ทักหาพ่อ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 เป๊ปพ่อเป๊ปซิตี้มาแผนไหน
เออ หนอนบ่อนไส้หลอกเล่น
อันนี้แซวเล่นอันนี้แซวเล่น
<laughs> หยอกหยอก
หยอกหยอกนะ
นะครับอ่าโอเคครับนี่คือทั้งหมดครับของประเด็นร้อนฟุตบอลอังกฤษนะครับทาง เอฟ เอ แล้วก็พรีเมียร์ลีกใน
อืม ครับผม
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็เข้มข้นมากๆนะตอนแรกเราคิดว่าแบบช่วงท้ายซีซั่นจะก่อยๆนะเพราะว่าแชมป์มันแบบ
ไม่นะ
มันแบบนำห่างอย่างซิตี้ไปแล้วแต่ก็ยังมีให้ลุ้นโควต้า ยู ซี แอล อยู่
ถูกต้องครับ
ครับ
นะครับอ่ะยังไงก็ตามครับฝากขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะจากไทยเบฟนะครับก็คือกิจกรรมเรื่องของ
ครับ
Sportsmanship นั่นเองนะครับเป็นแคมเปญดีๆนะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีสิทธิ์ครับในการร่วมโหวตนักกีฬาไทยนะครับที่มีน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมนะก็เดี๋ยวจะมีการเปิดเผยรายชื่อของนักกีฬาในทุกๆสัปดาห์ครับผ่านทางแฟนเพจของ Siamsport
อืม
ก็เข้าไปเล็งเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนกันยายนเนี้ย ก็จะมีการเปิดให้โหวตนะครับคนที่เข้าไปร่วมโหวตเนี่ยไม่ได้ว่าเข้าไปฟรีๆมือเปล่านะมีลุ้นรับเงินรางวัลด้วย นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วย
อืม
จัดไปฮะ
นี่คือช่องทางในการโหวตนะครับ อ่ะแล้วก็หนังสือครับ
อ่ายี่สิบสามปีอิงแลนด์ลิตเติ้ลโจนะครับก็เล่มที่สองนะครับแล้วมีเล่มที่สามแล้วด้วยนะลองไปหาซื้อได้ตามร้านแผงชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็รวมไปถึง add ไลน์ Siamsport ช็อปด้วยใครที่ต้องการสะสมภาคต่อประสบการณ์ชีวิตของพี่ลิตเติ้ลโจนะครับนักข่าวที่ ดูบอลอังกฤษมากที่สุดในอาเซียนก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคครับนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นในวันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งใน
อืม
YouTube ให้กับ Siamsport ด้วยวันนี้หมดหน้าที่ของเราสามคนแล้วนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง